สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยครับหมากฮอสม่วนๆนะ ระหว่างเซียนดำกับเซียนขาว เชียร์เซียนดำเลยครับผม เชียร์เซียนดำคือเก่าล่ะ ไม่ไปเป็นน้อง ตั้งที่ยิงสองแล้วครับผม เอาแรกออก ขึ้นไป ต่อ แทรกกินครับ แทรกกินเข้ามา ลบก่อนครับผม ยิงสองจนไหนครับสองบันนอก เข้ามานี่ลบต่อครับผม ต่อเสียหมากครับ อืม เข้าไปเพิ่นที่กินสองบ่ครับลองเบิ่ง แวบขึ้นไปนั่นตั้งหมากทันทีครับ รอรับสองแล้วครับผมขึ้นขวาไป รู้ท่านครับ แต่หมากเขาเป็นต่อยแล้วครับ เพราะว่าจะดิ่งฮอตแล้วครับ ยิงฮอตแล้วครับ ขึ้นฮอตแล้วครับ กินแล้วครับอ้าวไม่กิน กินตัวที่สองครับ ขยับมาหนึ่งตา นี้ อันนี้ก็ต้องกินสองนะครับผม สองหนึ่งก็ชนะนะครับ ลอยลำ แวบ แวบเข้าฮอต เข้าฮอต เอาอีกตัวไปเข้าฮอตครับ มีอีกกระดานหนึ่งครับ รอชมกันเลยครับ ต่อจากนี้ เข้าฮอตไปครับ เข้าฮอตครับ ดักไว้บ่ยังบ่ฮอตดักบ่อยู่หรอกครับผม ลักษณะนี้ เตรียมขาฮอตครับผม เข้าฮอตครับผม เข้าฮอตครับผม จะผึ่งพืชแล้วครับผม ผึ่งพืช ภาษาบ้านผมเรียกผึ่งพืช เตรียมขาฮอต ตึงนะครับ ตึงไว้แล้วครับ แวบ หาวนอน เอาผึ่งพืชแล้วครับผม ไปใส่บ่ได้แล้วครับ ไปทางไหนบัดนี้ โอ้ ให้กินเลยยอมเลยครับ กินเลยครับผม ต่อกระดานที่สองครับผม มารูปแบบนี้นะครับ สไตล์บ้านๆเช่นเคยครับพี่น้อง เจอกับเซียนขาวครับ เซียนขาวเฮ็ดหยังเนาะนะ ขึ้นขวาครับ ขึ้นขวาไปครับผม เตรียมแล้วครับ หมากง่ายๆครับ กินเข้าไป กินเข้าไป กินเข้าไปทะลุฮอตเลยครับผม กินครับ ให้กินนี่ครับ ให้กินนี่ครับ กินสองครับ ต่อออกครับ ต่อออกครับ ปั๊บ ดักครับ ดักหน้าครับผม ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ เจอกันใหม่กับด้านหน้าครับผม ขอบคุณหลายๆครับ